เรื่องที่สองครับเป็นเรื่องกรณีที่ เมื่อวานนี้ ก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ย เขาได้ออกไป ชุมนุมประท้วงคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านที่เดินทางไปจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็มีการ กล่าวหา จากนาย เจอามิงโตตาหยงสสนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีรวมถึงร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายก ที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าปล่อยให้คนเสื้อแดงใช้กำลัง ปิดล้อมขัดขวาง การจัดกิจกรรมของฝ่ายค้านนั้น เป็นสิ่งที่ คล้ายกับ นายกปูเนี่ยหรือนายกยิ่งลักษณ์และท่านเฉลิมเนี่ยรองนายกที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยน่าจะรู้เห็นเป็นใจซึ่งเรื่องนี้ขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง ท่านนายกยิ่งลักษณ์รวมทั้งร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยไม่มีใครที่จะไปให้ท้ายคนเสื้อแดงหรือไปสนับสนุนให้เป็นการ ประท้วงหรือไปขัดขวางการทำงานของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้าน ผมเชื่อว่าสิ่งที่ประชาชนเองคนเสื้อแดงเนี่ยหรือคนเสื้อสีไหนก็แล้วแต่เขาใช้สิทธิ์ในการที่จะ ไปชุมนุม หรือการที่จะประท้วงนายอภิสิทธิ์หรือประท้วงใครเนี่ยก็อยู่ในกรอบของกฎหมายผมเชื่อว่าถ้านายอภิสิทธิ์รู้ว่าตัวเองเนี่ย ถูกคุกคามและถูกละเมิดทางกฎหมายก็สามารถจะดำเนินการ ทางคดีหรือทางกฎหมายได้แต่เห็นว่าวันนี้สิ่งที่คนเสื้อแดง เขารู้สึกว่ายังมีความ คับข้องใจกับสิ่งที่นายอภิสิทธิ์เองเคยบริหารประเทศใน2 ปี 8 เดือนแล้วทำให้สมาชิกของเขาเสียชีวิต 98 รวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ย เสียชีวิต 98 ศพเจ็บ 2,000 กว่านั่นจะเป็นความคับข้องใจที่ยังไม่มีการ ขอโทษ หรือแสดงเหตุผลจากนายอภิสิทธิ์ผมเชื่อว่านี่คือยังเป็นเรื่องที่ตั้งตามหลอกหลอนนายอภิสิทธิ์ต่อไปนะครับยิ่งนายอภิสิทธิ์เนี่ยจะเดินทางไปพบกับผบ.ตร.หรือแม้แต่ร้องให้กกต.เข้ามาตรวจสอบผมถามว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ เป็นความคิดในมุมมองของนายอภิสิทธิ์ที่น่าจะ ใช้ทางกฎหมายเนี่ยนะครับหรือลักษณะเรียกว่ามันจะเป็นสิ่งที่จะเพิ่มความขัดแย้งลงไปอีกวิธีการที่น่าจะผมจะ เสนอแนะว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์ดำเนินการนะครับคือยอมรับว่าประชาชนเองก็อาจจะมีเห็นต่างกันได้ และที่สำคัญพรรคเพื่อไทยเองก็เสนอ รวมถึงสมาชิกเองก็มองเห็นว่าวันนี้บ้านเมืองเนี่ยเราต้องมีความปรองดองวันนี้คุณอภิสิทธิ์ถ้ามีความจริงใจนะครับ แล้วเห็นว่าบ้านเมืองไม่มีความขัดแย้งกันลักษณะอย่างนี้ ในการเห็น ทางความคิดต่างกันเนี่ย การที่คุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยไม่เคยแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง ที่บริหารงานน่าจะผิดพลาดจนทำให้คนตาย 98 ศพเจ็บ 2,000 กว่า วันนี้ แล้ววันนี้พอมีเรื่องที่จะมีการนำเสนอเรื่องความปรองดองเกิดขึ้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็ยังมีการคัดค้านอีกผมเชื่อว่านี่คือเป็นสิ่งที่จะทำให้เห็นว่าความคับข้องใจอย่างนี้ แล้วก็จะมีเกิดขึ้นกับประชาชนต่อไปไม่ว่าคนเสื้อสีไหนนะครับ แล้วยิ่งคุณอภิสิทธิ์จะไปใช้มาตรการทางกฎหมายโดยไปให้ กล่าวว่าทางนายกเองทางรองนายกเฉลิมเองรวมถึงทางตำรวจและกกต.เนี่ยไม่ใส่ใจดูแลผมว่ายิ่งจะไปกันใหญ่ วันนี้ทางที่ดีคุณอภิสิทธิ์เองนะครับควรจะทบทวนตัวเองว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะมีการแสดงความขอโทษประชาชนจากเหตุการณ์ที่ตัวเองเนี่ยบริหารงาน น่าจะผิดพลาดทำให้คนเสียชีวิตผมเชื่อว่านี่จะเป็นการลด กระแสต่อต้านลดความคับข้องใจของประชาชนคนเสื้อแดงหรือคนที่เขาเรียกร้องประชาธิปไตยลงมานะครับไม่งั้นก็จะมีปัญหาอย่างนี้ผมเชื่อว่าวันนี้คุณอภิสิทธิ์ไม่ควรจะมาตีโพยตีพายรวมทั้งสมาชิกจะมากล่าวหาว่ารัฐบาลอยู่เบื้องหลังอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับลักษณะ เหมือน ตัวเองเนี่ยนะครับเคยทำเรื่องในอดีตไว้ และเป็นเรื่อง เวรกรรมตามสนองเนี่ย แต่มาโยนบาปมาให้รัฐบาลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่สำคัญมาโยนบาปให้ท่านนายกหรือท่านเฉลิมเนี่ยยิ่งไปถูกต้องกันไปใหญ่นะครับ